ปลาว่ายน้ำเป็นฝูงอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ใช่เนาะ แต่เนี่ยมันคือมันเป็นควัน ควันจากธรรมชาติที่ขึ้นไป แล้วทีนี้ในสายน้ำนี้ถามว่า มีควันขึ้นแบบนี้ทุกที่ไหม มันก็ขึ้นเหมือนกันหมดทั้งสายนั่นแหละ แต่ว่าทำไมดูเราดูจากตรงนั้น แล้วทำไมเราตรงช็อตนั้นเราไม่เห็นแบบแบบตรงนี้ล่ะ เพราะอะไรที่เราเห็นที่เราเห็นภาพแบบนี้ตรงนี้ก็เพราะว่านี่ไงคะ เห็นไหมแสง แสงทองสาดลงมาแสงจากพระอาทิตย์สาดลงมาให้เราได้เห็น มันก็เป็นเช่นนี้แหละ มันจึงกลายเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่สวยงามมาก เอาดูดูก็จะจับตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปดูที่ไหนละทีเนี้ย เราก็ดูกันตรงนี้แหละ มือไม้มันออกจะสั่นๆนิดๆ ไม่ใช่อะไรหรอก ตั้งกล้องก็ตั้งไม่ได้ ประคองไว้เวลาพูดมันก็จะอะไรประมาณนี้แหละ แต่ก็ดูไปเนาะ เรามาให้ดูความสวยงาม ความสวยงามของธรรมชาติในลำห้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละไม่มีอะไรเราก็ชมไว้เนาะ อาจจะไม่เคยไปเห็นที่ไหน ก็มาเห็นที่ที่นี่มาเห็นพร้อมกันกับสาวดอยเนี่ย เนี่ยก็ให้ดูแสงทองสาดลงมาพระอาทิตย์ตอนนี้สว่างจ้าแล้ว สว่างจ้าแล้วเราก็สาดลงมานี่ เราก็จะเห็นเงาน้ำที่เหมือนฝูงปลาสวยสวยจริงๆ โอ้โห ดูดูเหมือนกับว่าเขาไปกันเป็นหมู่เป็นเหล่าเลยเนาะ ค่อยๆเคลื่อนตัวไป ค่อยๆเคลื่อนตัวไป ดูอะปรากฏการณ์ที่เนี่ยดูสวยมากเลยนะ เหมือนมีเหมือนเขาค่อยๆเคลื่อนตัวไปในน้ำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ มันเป็นควันที่ลอยขึ้นมาจากในน้ำเหนือน้ำ ก็เป็นอะไรที่ อื้อหือ สวยงาม เป็นภาพที่สวยที่สาวดอยเองก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละเจ้าค่ะ เอ้ย ดูต่อไป ดูต่อไป ดูจนกว่ามันจะหมดไป แต่มันก็คงจะไม่หมดง่ายๆ ก็คือถ้าแสงอาทิตย์ผ่านไปแล้วก็คง แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ พอมันสูงขึ้นสูงขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนทิศในการสาดส่องเรื่อยๆ เห็นไหม เพราะว่ามันเริ่มจะสาดส่องสูงขึ้น ตอนนี้ตรงที่ที่สาวดอยอยู่ถ้าเบี่ยงไปอีกนิดมันก็จะเจอละ มันก็จะเจอการอันนี้ละ นี่ เนี่ยเห็นไหม พอจับมุมนี้เราก็จะไม่เห็นแล้วใช่ไหม เราก็จะไม่เห็นละ แต่ว่าเราจะยังเห็นอยู่ก็ต่อตอนที่ว่ามันมีแสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ตอนนี้ก็ค่อยๆมือไอไอไม่ไม่ใช่ ค่อยๆจะจางหายไปน้อยลงน้อยลงละ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะตอนนี้ อ่ะดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ โอ้โหเนาะ นี่โอ้ เนี่ยเหมือนปลาเหมือนปลาว่ายอยู่ในน้ำเป็นแบบเหมือนปลาก็ไม่ใช่ปลาน่ะเนาะเนี่ย โอ้สาวดอยเองก็ยังตื่นตาตื่นใจนะโอ้รู้สึกว่าเพิ่งจะเคยมีโอกาสได้มานั่งดูนั่งแบบนี้แหละ เชื่อไหมล่ะดูด้วยตาเปล่านี้ยังธรรมดานะ แต่เวลาดูดูในกล้องอ่ะทำไมมันโอ้โหสวยมากๆเลยอ่ะเหมือนฝูงปลาว่ายอยู่ในน้ำนะเป็นอะไรที่โอ้ยเนาะ มามามาคือเป็นภาพศิลปะ เหมือนเป็นดูให้เป็นภาพศิลป์แล้วก็เป็นภาพศิลป์จากธรรมชาตินะ นะนานๆจะได้เห็นสักที ดูโอ้โหสวยงามอีหลีงามจริงๆโอเคค่ะแม่อุ้ยนกแลสวัสดีจ้าอามทวีสวัสดีจ้าถ้าไม่มีเงาไม้บังแดดไอ้น้ำจะเยอะกว่านี้แมน แมนแต่ทีนี้เขาให้เราดูแค่นี้แสงสีทอง ส่องลงประกายเด่นดุจดังใจ ส่องใจเธอเพ้อหาทุกวันป๊าดโถ มาแบบแนวไหนล่ะพ่อใหญ่กร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกเม้นต์คุณเล็ก อามทวีพัชรีแล้วก็ทุกท่านเด้อขอบคุณมากๆนะคะ สาวดอยขอลงไลฟ์ก่อนละเด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบายบายอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ทั้งทั้งชอบทั้งไลค์ก็กดทั้งไลค์ทั้งแชร์รักไม่รักก็กดไลค์กดแชร์เป็นโลดแชร์ไปก่อนนะคะแชร์ความสวยงามไปสู่สายตาประชาชน นี่โอ้โหนี่อย่างสวยเลยนะแสงนี่ แสงนางฟ้าเทวดาสาดส่องลงมา มโนไป <laughs>